คุณชายสุขุมพันธ์ผู้ว่ากทมเนี่ยบอกนะครับว่า 15-18 ตุลา
ครับ
จะมีฝนตก ต่อเนื่องแล้วก็มีน้ำเหนือสู่กรุงเทพด้วยนะครับ
อืม อืม
นี่นะฮะ 15-18 ตุลาฝนตก แล้วมีน้ำเหนือ 16 น้ำทะเลหนุนใช่ไหมโอ้
อ่าใช่
ฉะนั้นช่วงนี้น่าสนใจนะ 15-18 ก็ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
อืม
นะฮะ ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งนะครับว่า ตอนนี้มีพายุที่ยังไม่ปรากฏชื่อก่อตัวขึ้นทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ คาดว่าจะลงทะเลจีนใต้ 14-16 ตุลาคมนี้ลูกนี้ก็ระวังไว้หน่อยก็ดี
อืม
นะฮะ 4-5 ลูกที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดเราไม่ได้เจอเต็มๆนะเจอแบบหางๆนะโอ้โหยังสร้างผลกระทบเลยนะเพราะพวกนั้นเนี่ยเข้าทางเวียดนามซะเยอะ
อืม อืม นี่นะแล้วก็ ยังมีถามกันอยู่นะครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะถูกน้ำท่วมหรือไม่นะครับเพราะว่า ก็คือผมว่าฟังข่าวกันไปฟังข่าวกันมานะครับแล้วก็พูดกันไปพูดกันมาแล้วก็รวมกับทำจริงด้วยทำจริงคือพวกตุนข้าวตุนอาหารกระป๋องเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
พอตุนกันมากๆตุนกันทั้งหมู่บ้านแล้วนะครับบ้านที่ไม่ตุนก็เริ่มหวั่นไหว
อืมอืม
ก็เริ่มเอ๊ะเราควรจะตุนดีไหมอะไรยังไงนะครับบางคนก็ตุนเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ากลัวจะถูก ติดเกาะเจอน้ำท่วมอะไรบางทีตุนเขาก็คิดว่าอย่างซื้อข้าวสารมาตุนไว้เพราะเดี๋ยวตอนนี้น้ำมันท่วมแล้วก็โอ้ไร่นาเสียหายเป็นโอ้โหเป็นแสนแสนไร่ใช่ไหม
อืม
ตุนซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวข้าวมันแพงอย่างนี้ก็มี
อ๋อเออเออเออ
นะฮะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับผอ.กองสารสนเทศ สำนักการระบายน้ำนะครับคุณณรงค์จิระศัพพคุณากรนะครับก็บอกว่าการป้องกันน้ำท่วมในกรุงเทพเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนนะฮะส่วนที่เป็นฝั่งธนส่วนที่เป็นในคันกั้นน้ำและนอกคันกั้นน้ำนะครับฝั่งธนเนี่ยรับน้ำมาจากนนทบุรีและนครปฐมก็มีวางระบบระบายโดยใช้คลองทวีวัฒนาและคลองมหาสวัสดิ์เพื่อผันน้ำออกไปสู่แม่น้ำท่าจีนมีประตูน้ำอยู่ที่บริเวณคลองมหาสวัสดิ์ที่จะรับน้ำจากนนทบุรีน้ำจะถูกระบายตามคลองย่อยมาเก็บไว้ที่แก้มลิงคลองสนามชัยนะครับมีพื้นที่เยอะนะครับ76ตารางกิโลเมตรนะครับสิ่งที่กังวลนะฮะกทม.กังวลคือการทำลายประตูระบายน้ำซึ่งได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงให้ไปดูแลแล้วนะครับแต่แม้ว่าประตูระบายน้ำสมมติถูกทำลายหรือเปิดก็ยังมีแผน2นะครับคือถนนศาลาธรรมศพและถนนพุทธมณฑลสาย4ซึ่งยกสูงเป็นแนวกั้นน้ำอีกหนึ่งทางได้อันนี้ส่วนฝั่งธนก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ส่วนที่2กทมในคันกั้นน้ำแนวรับอยู่ที่คลองรังสิตครับซึ่งจะรับมาจากคลองย่อยต่างๆมีแนวประตูกั้นน้ำอยู่ตามแต่ละคลองจนถึงบริเวณคลอง6และยังมีการกั้นประตูน้ำส่วนหนึ่งอยู่ที่หลัก6ปทุมธานี
อืม
สามารถรับน้ำและระบายออกในทางกทมตะวันออกได้นะครับส่วนหนึ่งก็จะผันลงอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับกทม ในแนวคันกั้นน้ำก็จะมีส่วนหนึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งกทมก็สร้างคันกั้นน้ำตลอดแนวคลองบางกอกน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีความยาว77กิโลเมตรทุกวันนี้เนี่ยนะฮะสร้างแนวคันกั้นน้ำตลอดแนวเหลืออีกเพียงแค่1กิโลเมตรเศษๆยังสร้างไม่เสร็จนะครับฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าไอ้1กิโลเมตรเศษๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาทำให้ มีบ้านถูกน้ำท่วมได้ปีหน้ากทมบอกว่าจะพยายามสร้างไอ้ส่วนที่ขาดนี้ 1.2 กิโลเมตรให้เสร็จนะครับให้ตลอดแนวเลยนะครับ ตอนนี้ที่กังวลนะครับในใจของกทมก็คือเหตุการณ์ที่คาดยากลำบาก2อย่างฝนตกเพิ่มฝนตกนี่คาดลำบากนะครับกับการพังประตูน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะมีซึ่งชาวบ้านไม่พอใจและชาวบ้านก็คิดเอาเองนะครับว่าทำไมแหมหมู่บ้านเรามันถูกน้ำท่วมถนนนี่มันถูกน้ำท่วมทำไมบ้านเราถูกน้ำท่วมอ๋อมันมีประตูน้ำกันอยู่ตรงนี้ถ้าประตูน้ำไม่กันเนี่ยน้ำมันก็ไม่ท่วมแล้วไปพังซะแบบนี้เนี่ยนะมันมีคนคิดอย่างนี้เยอะนะฮะ
อืม อืม เออใช่
คิดอย่างนี้เยอะซึ่งส่วนหนึ่งน่าเห็นใจเขานะครับแต่ว่าถ้าคิดถึงส่วนรวมเนี่ยก็ทำแบบนี้ไม่ถูก
เออ
นะฮะและความจริงผิดกฎหมายนะฮะ
คือบางจุดเนี่ยไปพังคันหรือพังประตูมันก็ไม่มีประโยชน์สมมติบ้านคุณอยู่ติดริมน้ำ แล้ว คันเนี่ยเขากั้นอยู่หน้าปากซอย
ครับ
ถึงแม้คุณไปพังเนี่ยคุณก็โดนน้ำจากริมน้ำเข้าไปอยู่
ไหลผ่านอยู่ดี
ไหลผ่านอยู่ดีไปพังก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ฮะ
แล้วยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่นะครับว่าโอ้โหเราดูข่าวตอนนี้นครสวรรค์ท่วม
ครับ
อยุธยาท่วมแสดงว่าน้ำทั้งหมดต้องมากรุงเทพ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
สมมุติว่าอยุธยาตอนนี้มีน้ำท่วมอยู่สมมุตินะฮะประมาณสัก100,000
ครับ
ลิตร ก็ไม่ใช่ว่า100,000 ลิตรจะมาที่กรุงเทพ
ครับ
นะฮะ100,000 ลิตรกว่าจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยมันก็หายไปเยอะเพราะว่าถูกผันออกไปทางซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับในพื้นที่